สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนอาชีพ Bard กันนะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการเปลี่ยนอาชีพนี้ก็คือเราต้องมี job level ที่ 40 ขึ้นไปนะครับ แต่ผมจะแนะนำให้เปลี่ยนตอน job 50 นะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปทำ quest นะครับ แล้วก็ใช้ skill point ตรงนี้นะครับ ให้หมดให้เหลือ0นะครับ อ่ะ เราไปเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือให้เราไปที่เมืองคอมโมโดนะครับ เราต้อง warp ไปที่เมืองมอลล็อกก่อน แล้วก็ warp ต่อไปที่เมืองคอมโมโด เมื่อมาถึงเมืองคอมโมโดแล้วนะครับ ก็ให้เราเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะมี NPC ที่ชื่อว่า Wandering Bard อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราคุยกับเขาไปเลยนะครับ แล้วกดที่อยากเปลี่ยนอาชีพ Bard นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เราก็จะได้เป็น Bard แล้วนะครับ ก็เท่านี้เองนะครับ ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดเรา job ตัน 50 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย